สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ซื้อของออนไลน์ ได้ของไม่ตรงปก ฟ้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะคะ เปิดบริการแล้วนะคะสำหรับแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่ง มุ่งที่จะคุ้มครองผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายจากการสั่งซื้อของออนไลน์ อย่างเช่น ได้สินค้าไม่ตรงปก ไม่เป็นไปตามที่โฆษณาไว้ สั่งซื้อแล้วไม่ได้สินค้า หรือถูกหลอกลวงนะคะ ต่างๆเหล่านี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้เสียหาย สามารถยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีด้วยตนเองได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่เข้าไปกรอกเอกสารยืนยันตัวตนในเว็บไซต์นี้ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะเอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของศาลแพ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งจะใช้ระบบศาลอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบในทุกขั้นตอนของกระบวนการพิจารณานะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคใช้สิทธิทางศาลฟ้องคดีได้รับความสะดวกนั่นเองค่ะ สามารถยื่นฟ้องได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก ได้ของไม่ครบ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากศาลยุติธรรมเปิดให้ยื่นฟ้องได้นะคะ กรณีได้รับสินค้าไม่ตรงปก คุณสมบัติหรือว่าประสิทธิภาพ หรือว่าสินค้าไม่ตรงตามที่แจ้งไว้ค่ะ สามารถยื่นฟ้องได้ทันทีที่แผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่งค่ะ เรื่องนี้คุณสรวิทย์ ลิมปรังสีโฆษกศาลยุติธรรมได้เปิดเผยไว้ว่าได้มีการประกาศกำหนดเปิดทำการแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่ง อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่ให้ผู้บริโภคได้รับความเสียหายจากการซื้อขายสินค้าบริการออนไลน์ สามารถเข้าถึงศาลได้โดยตรงค่ะ โดยนักช็อปออนไลน์ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีด้วยตนเองได้อย่างสะดวก ไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านระบบ e-filing ค่ะ และผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายสามารถยื่นฟ้องได้เลยนะคะสำหรับขั้นตอนฟ้องศาลกรณีได้สินค้าไม่ตรงปกนะคะ ซึ่งก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ของศาลแพ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ จะได้สะดวกในการที่จะคลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นก็ให้เลือกประเภทของผู้ใช้งานสำหรับประชาชนค่ะ เลือกเป็นประชาชนนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนสำหรับผู้ใช้งานระบบใหม่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะ และครั้งต่อๆไปเราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ หลังจากลงทะเบียนแล้วให้กดเข้าสู่ระบบค่ะ เลือกเมนูคดีซื้อขายออนไลน์ แล้วก็ระบุข้อมูลประกอบการทำคำฟ้อง เช่น ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน ชื่อผู้ขาย แพลตฟอร์มที่ใช้ในการทำธุรกรรม และมูลเหตุที่เรียกร้องด้วยนะคะ ก็ใส่รายละเอียดไปให้ครบถ้วนค่ะ เมื่อระบุครบถ้วนแล้ว ให้กดยืนยันข้อมูลไปได้เลยนะคะ จากนั้นศาลจะทำการตรวจสอบข้อมูล และคำฟ้องที่ยื่นผ่านระบบมาค่ะ และเจ้าพนักงานคดีก็จะแจ้งวันนัดพิจารณาให้ผู้ฟ้องคดีทราบผ่านทางระบบ e-filing ค่ะ สำหรับขั้นตอนการดำเนินคดีนะคะ กรณีที่คู่ความสมัครใจเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยออนไลน์ ระบบก็จะให้คู่ความเลือกนัดหมายออนไลน์ได้ค่ะ เพื่อนัดวันพิจารณา ไกล่เกลี่ย ให้การและสืบพยานโจทก์โดยจำเลยมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำให้การผ่านระบบออนไลน์ จากนั้นถ้าหากว่าเจรจาและไกล่เกลี่ยสำเร็จ ก็จะมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความออนไลน์กันนะคะ พร้อมกับลงลายมือชื่อในรูปแบบ e-signature ผ่านระบบของศาล และเมื่อศาลพิพากษาตามยอมหรือถอนฟ้อง ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดกระบวนการนะคะ กรณีที่ไกล่เกลี่ยออนไลน์ไม่สำเร็จ ทางศาลก็จะดำเนินการสืบพยานและพิพากษาคดีในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ นอกจากนี้ศาลยุติธรรมยังจะร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการดำเนินคดี ประสานข้อมูลเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคจากการซื้อขายออนไลน์ กับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรมบังคับคดี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ เพื่อสนับสนุนให้มีนโยบายแผนงานและเป้าหมายร่วมกัน ในการดำเนินการคุ้มครองเยียวยา และระงับข้อพิพาทของผู้บริโภค จากการซื้อขายออนไลน์อีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของ e-filing ค่ะ ในระบบ e-filing นะคะ เลือกประเภทผู้ใช้งาน ขั้นตอนแรกเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วก็ให้เลือกไปที่ประชาชนยื่นฟ้องในฐานะประชาชนค่ะ จากนั้นระบบก็จะให้เราลงทะเบียนค่ะ กรณีที่เพิ่งจะเข้ามาในเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกยังไม่เคยใช้ก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้มี username และ password ไว้ใช้งานในครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ เลือกไปที่ลงทะเบียนตรงนี้นะคะ จากนั้นเขาก็จะมีนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสำนักงานศาลยุติธรรมค่ะ ซึ่งก็ให้เราสไลด์ลงไปดูด้านล่างค่ะ ไล่ไปดูอ่านดูทีละข้อทีละข้อ ซึ่งมีทั้งหมด 12 ข้อด้วยกันนะคะ เมื่ออ่านครบทั้ง 12 ข้อแล้วเรียบร้อย ก็ให้เรายอมรับนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ให้เป็นขึ้นเครื่องหมายเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วเรียบร้อย จากนั้นก็ให้กดที่พื้นที่สีเขียวด้านล่างดำเนินการต่อได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้ลงทะเบียนใช้งาน e-filing นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดลงไป part แรกก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากนั้นให้เราตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็สามารถกรอกรายละเอียดต่อเนื่องไปได้เลยนะคะ ข้อมูลส่วนตัว ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นก็เลือกตำบล อำเภอ จังหวัดให้เรียบร้อยค่ะ มาที่หน้านี้ระบบจะให้เราตั้งรหัสผ่านสำหรับการเข้าสู่ระบบนะคะ ซึ่งเราก็สามารถตั้งรหัสผ่านด้วยตนเองได้เลยค่ะ ใส่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นการยืนยันรหัสผ่านที่เราตั้งไปนะคะ อย่าลืมกดเครื่องหมายเปิดตาดูด้วยนะคะ จะได้รู้ว่ารหัสที่เราใส่ไปเป็นหมายเลขอะไรตัวอักษรอะไรบ้าง จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ จากนั้นช่องทางการติดต่อรับข้อมูล การยื่นคำฟ้อง หรือว่าคำร้องค่ะ ให้เราใส่อีเมลของเราเข้าไป แล้วก็ระบุเบอร์โทรศัพท์เข้าไปด้วยค่ะ ระบบก็จะให้เรามาที่แนบไฟล์ เลือกไฟล์ เอกสารแนบนะคะ 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือบัตรประชาชนค่ะ เป็นขนาดไฟล์ต้องไม่เกิน 5 เมกะไบต์นะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็แนบไฟล์ได้เลยค่ะ ส่วนอย่างที่2คือภาพถ่ายสีหรือว่ารูปถ่ายสีของเรานั่นแหละค่ะ ก็ต้องเป็นไฟล์ที่ไม่เกิน 5 เมกะไบต์เช่นเดียวกัน กดตรงนี้เพื่อแนบไฟล์ได้เลยค่ะ เมื่อเราแนบไฟล์เสร็จสิ้นทั้ง2อย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดยืนยันการลงทะเบียนในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเรากดไปแล้วก็เป็นอันว่าลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ครั้งต่อไปเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก็สามารถที่จะกดที่เข้าสู่ระบบได้เลย แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้ได้เลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ โดยพื้นฐานแล้วก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนไปมากกว่านี้ค่ะ กับการที่เราจะใช้สิทธิทางกฎหมาย ฟ้องร้องกรณีที่เราได้รับสินค้าไม่ตรงปก ในการซื้อสินค้าออนไลน์นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ